ฟาดเฮ้ยปืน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 
โอ้ยกูโดนกู เพิ่งเข้าเกมมากูโดนโอ้ยเป็นคาถามันมีเชฟคาถาเล็กกูตายกูตายกูตายกูปรับออกแล้วน้องฮึบกูหลบต้องใช้สเต็ป ทำไมมึงมีเชฟเหรอมึงเป็นเชฟเหรอโอ้ยกูเซกูเซกูเซช่วยกูด้วย เดี๋ยวนี้กูน้องนี่กูน้องโอ้โหไม่เอารถชนกู
มันเราจะไป
โอ้ยเอ้ยกูเซกูเซกูจะตายอย่าละอย่าละโอ้กูหลบกูหลบโอ้โหแม่งโปบินเลย
โอ้แบบแม่งเถื่อนจัดแม่งเถื่อนจัดแม่งเถื่อนจัด
จริงจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
กูเซกูเซกูเซเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
โดนจีคาร์ด <chuckles> โดนจีคาร์ดชน
กูขึ้นรถมึงนะกูขึ้นรถมึงนะ จะขึ้นรถมึงให้ได้ก่อน มึงเจอกูแน่ โอ้ไม่ได้โอ้ยโอ้ยรถคว่ำรถคว่ำรถคว่ำแล้วรถคว่ำแล้วสวยดิสวยดิสวยดิ
สวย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 
เปิดดิเปิดดิเออเออเออเมื่อกี้มึงชนกูเหรอ เฮ้ยชนมันชนมันสวย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วกูเหนื่อยกูเหนื่อยว่ะสตีฟกูหมด มันเหนื่อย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  เจ็บอยู่โอ้ยโอ้ย
อุ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา
ไม่กู
ไม่ใช่ ตกใจ
เฮ้ยกูขึ้นกูขึ้นกูขึ้น มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงชนกูดิมึงชนแล้วหนีเหรอ
สวย
นี่ไง
โอ้คุ้มไหมเนี่ยตังค์ไม่อยู่กับต่อยหนึ่ง
แตก แตก
คุ้มไหมนี่
ร้านเมดิซีน บริการขายไก่ตัน ไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rival map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมาย รวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วย หากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย นั่งรถรุ่นใหญ่ดีกว่านั่งรถรุ่นใหญ่ดีกว่า
โป
โอ้แม่งโปแม่งไอ้เหี้ย
บินเป็นแมงเม่าเลยอะปูอะ
อะโมจิอิโมจิ
อุ้ย เอาขึ้นมาดิ
ช่วย
<laughs> เซเลยไอ้เหี้ย
<chuckles>
ขึ้นมาดิน้องเชี่ยแล้วมึงมี lockpick ไหมนี่
ไม่มี
มิเราไปค่อยรูดเขาทีหลัง
อ๋อเฮ้ยนั่นแหละรถแรงข้างหลังอ่ะนั่นน่ะเห็นว่ามาตามมามึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะ
ล็อกยิกคืออะไรรู้จักแต่ล็อกลอก
มันมีรถตามหลังมาอยู่อ่ะ โอ้มันไม่ได้แค่รถแล้ววะ
ยีคาสีแดงไง
กูมันไม่ได้แค่รถแล้ววะ
โอ้ยดิฟแม่งดิฟไปเนี่ย <laughs>
พวกรุ่นใหญ่กำลังมาเอาวะดิมันต้องขึ้นข้างบนเหรอ ไม่ใช่เหรอโอ้โหเฮ้ยไม่มีปืนด้วยเหรอใครอ่ะ
อุ้ย อุ้ยในรถเนี่ย
มึงเจอหรือเปล่าเฮ้ยไม่ได้จะลงทำไมอะน้องอย่าเพิ่งลงนี่ <laughs> เส
ผมเลือดร้อนผมเลือดร้อนจัดผมเลือดร้อนจัด
เฮ้ยใจเย็นก่อนน้องใจเย็นก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
พาโดนกันเองวะเนี่ย
มีคนล้มมีคนล้ม
ไปพี่ต้องลวงนัวแล้ววงนัววงนัววงนัว
เฮ้ยมีคนเอาได้ไปแล้วมีคนได้ไปแล้วมีคนได้ไปแล้ว
ผมว่าจังหวะนี้แหละผมว่าจังหวะนี้แหละผมว่าจังหวะนี้แหละปืนเนี่ยปืนปืน
มันขึ้นรถหนีไปแล้วมันขึ้นรถหนีไปแล้วมันขึ้นรถหนีไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
กูลงเลยกูไม่ไหวแล้วกาลาเมซี
ปืน
ตายเฮ้ยปืนปืนปืนก๊อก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 ใครได้อะเมื่อกี้ใครได้ก๊อกวะ
เฮ้ยพี่ปืนปืนปืน
โอ้ยกูไม่ได้ก๊อกไอชุดดำนั้นได้ไอชุดฟ้านั้นได้ชุดฟ้านั้นได้
เอ อผมตาย
มันหารถขึ้นอยู่
ไอ้เหี้ย
มันตายอ่ะเนมิ
เหลือเหี้ยอะไรอะ
โอ้กูเซกูเซกูเซน้องกำลังไปอุ้มกำลังไปอุ้ม
นี่นี่
อุ้มแล้ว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 ยื้อไว้ยื้อไว้กูเซกูเซอุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยโอเค
ไป ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถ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 เลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยไอ้เชี่ยเชี่ยรุ่นใหญ่เล่นกูรุ่นใหญ่เล่นกูรุ่นใหญ่เล่นกู ไปแล้วไปดิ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  โอ้ยโอเคโอเค เชี่ยเกือบเตะ
เกือบแตก
ได้ตังค์มา 200ได้ตังค์มา200เมื่อกี้ก๊อก drop ว่าไอ้เชี่ยแต่ไม่ทันน่ะ
มาปืนรูดผม เลยสาม
แม่งวงนัวจัด
รออะไรอะพี่นัวจัดเลยอะ
ซื้ออาวุธอันตรายก่อน
เฮ้ยตังเฮ้ยกูได้อะไร molotov เหรออุ้ยได้อะไรนี่เต็มเลยอ่ะวิ่งมี molotov ด้วยว่ะเก็บไว้เลย อิดด้วยอุ้ยอิด damage 40เลยเหรอของรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยว่ะ รุ่นใหญ่เนี่ยนะ สวย โอ้ ไอ้เหี้ย มึงทำงานมากี่ปีนี่มึงโดนพวกกูรู้แล้วเสร็จกูไอ้เหี้ย
ว่าแมมอเพชร
<chuckles>
ทำงานมาอย่างนานโดนพวกกูรู้ภายในมิกเซียวีอะน้อง
ไอดีไหนเล่นวะกูไม่เห็นมี ออนเกมเลย
ไอดีปกติครับ
กูได้เงินมา 800 ได้เงินมา800
ไอ้เหี้ยโคตรรวยอะ รวยจัด
กี่ล้านได้มากี่ล้านนี่
รวยจัดไอ้โปนี่มาอีกแล้วว่ะเจอมิวเชคกูนี่ อุ้ยตามไม่ทัน
ซื้อชีวิตเองได้
เหี้ยรู้สึกถ้ามิวเชคปลาแบบปลาเร็วๆมันน่าจะทันอยู่นะ
ถ้าพี่รวมปลาผมว่ามันน่าจะตายอ่ะสองคนอ่ะ
พวกกูจะเอ้ยข้างหลังในมิมึงเห็นด้านหลังมึงอะมันวิ่งเข้ามาชาร์จเลยมันจะมาของคืนหรือเปล่า อุ้ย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 กูชอบกูชอบอีกกูชอบเลยอะมึงเอาปืนมาเลยเหรอ เอ้ยมึงห้าวนะมึงรู้จักป่ะมิวเชคกับน้ำมันวันไอ้น้องอะไรกูไอ้นี่
ที่เข้ามาโดนจังเลย
วาย
โอ้
ตายแล้วพี่ชายเอาก๊อกมาเสิร์ฟผมเลยอะพี่
ถอยก่อนถอยก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บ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 ก่อนเก็บก่อน เฮ้ยนี่มันแขนจัดเลยเอาปืนมาเลยว่ะแต่มึงไม่รู้เหรอมิวเชคอ่ะคือที่หนึ่งไงน้อง
ถอยหลัง กูรีบไปรุ่นนี้อะกูมีแฮกที่
เออ <laughs> เชี่ยมันยอมกดปืนมาเลยว่ะ อยู่มีคนมาเอาปืนให้ถึงที่เลยว่ะ เก็บเลยกระบอก
เรามีคนละกระบอกนะเนี่ย
แน่นอนถ้าเราอยากรุ่นใหญ่อ่ะคือเราต้องมีแบบมันต้องมีปืนกันก่อนนะ
Yes, sir.
เนี่ยเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นที่ดี มีคนมาเสิร์ฟอย่างนี้
ผมมาผม
อยากเป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตก็ต้องทำปืนอ่ะ
จริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเปิด
เฮ้ยโดนไหนที่ไหน
ไหนไหน
พลาดแล้วอุ้ยพลาดแล้วกูมีโอ้ยพี่โอ้ย
ที่ไหน ที่ไหนที่ไหน
เซเว่นพี่เซเว่นเซเว่น
เซเว่นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยผมจะตายเรียบร้อยมีดตกโอ้
มาแล้วน้องกูมาแล้วกูมาแล้วกาลาเมสซี่อุ้ยกูได้ยินเสียง
ใครคนไหน
นี่นี่นี่โอ้โหมีตัวเดียวเลย กำลังมา
สองตัวเอามันพี่ปืนมีมีดอยู่มีด
อุ้ยโทษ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  เอามาเอาทีละตัวก่อนนี่ก่อน
เฮ้ย
เอาของน้องไปเหรออันนี้ไม่มีมีดไหมนี่ ไม่มีไม่มีตัวนี้ไม่มีต้องเป็นตัวนู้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 นมีแน่นอน อุ้ยมันจะเข้ามันจะไปไหนมันจะไปไหน เฮ้ยรุ่นใหญ่อะไรมึงมีแค่หมัดนะอุ้ยจะเสียหน้ามันเยอะจังวะ สวยเฮีย
เต็ม
รุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่รุ่นโตไง
รุ่นใหญ่รุ่นโตรุ่นใหญ่รุ่นโตโดนมิวเชคปาหน้าไปดิ เฮ้ยไม่
เฮ้ย
ฮึบ ไม่โดนว่ะน้อง ฮึบ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วรุ่นใหญ่รุ่นโตโดน
เรียบร้อย หลบ
มึงมาเอาของน้องกูเหรอ
เรียบร้อยมีมีดไหม
เรียบร้อย มี
เอาไปเลยพี่เอาไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยไม่อะไร
มาเอาคืนมา
มาเอาคืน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 
โคตรโคตรแรงอ่ะแม่งแทงแบบแทงขี้แตกแบบแทงสองทีเองนะ เหลืออยู่เท่าไหร่ไม่รู้โอ้ยมีดผมกลับมาแล้วว่ะแม่งมีดอยู่กับเสือก็คือเสือเว้ย
มาคืนมา
เชีย
นี่เลยเสีย
เย่
พูดมาก
อ่าไม่โดนคน
พูดมาก
ยี่อยู่กับเสือล้มเลยมึงเฮ้ย
เดี๋ยวอะไร เดี๋ยว รถน้องจะพังน้องก็จะกดตังค์ซื้อรถด้วยซ่อมรถก่อนเลย
อ๋อมึงลากใครมาด้วยเดี๋ยวมึงลากใครมาด้วยเนี่ย
เฮ้ยใครมาติดได้เฮ้ยใครมาติดเออลากใครมาดิไม่ติดเป็นไอ้นี่เลยติดเป็นปิงเล้ย
เฮ ย มีพนักงานกำลังแบบว่าไอ้นี่อยู่
เฮ้ยพี่เช็คหน่อยดิเช็คหน่อยเช็คหน่อย
เช็ค FPS ดิไปเช็คมาเช็คมาหน่อย
เช็คหน่อย
อืม
แล้วก็ของกันหน่อยดิ
อุ้ย
เจ้าของ
อุ้ยมึงทำงานเยอะดินี่ขอบคุณที่ทำงานหนักนะครับ
รวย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  อุ้ย
กระทืบกูเต็มแม็กเลยนะไอ้ควาย
ได้
เอ้ามึงเหรอเอ้า
อ้าว
อ้าว
มึงเหรอ
<chuckles>
เอ้า
กูกำลังทำ quest อยู่ไอ้เหี้ย
<laughs> มึงก็ไม่บอกไอ้ควายเอ้ย
ไอ้สัตว์ กูคุยงานอยู่ไอ้สัตว์กูคุยงานอยู่ไอ้เหี้ยกูพูดยัง
นั่ง
อ๋อพี่ดูสิในชื่อชื่อดอมดอนดอนนี่
ไง
กูก็สาบอกว่าขอบคุณที่ทำงานหนักนะครับเมื่อกี้
ดอน
เฮ
กระทืบกู้เต็มแม็กเลยกูนั่งเก็บ
ย
quest อยู่ไอ้เหี้ย
เอออะไรเว้ยถือว่าแบ่งปันไม่เป็นไรใช่ไหมเพื่อนทำงานใหม่นะสู้ๆเวลาดอนมันทำงานเพื่อแก๊งให้เราเว้ยไม่ต้องห่วง
เป็นเหี้ย
โอ้เฮ้ยข้างในนี่คืออะไรอะ ข้างในนี่คืออะไรลงคอมโบมิวเชคกันน้อง
อุ้ย จ้วงหนึ่งจังหวะ
อุ้ยมาเซ
วง
เฮ้ยตัวนี้นี่ตัวเดิม
จ้วงอีกสอง อีกสาม
ตาย finisher
อืม เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมันเพื่อนมันอุ้ยผมหัวแตกเออผมน็อกไปแล้ว
ใครอะ
อยู่ไหน
ช่วยผมด้วยข้างหลังข้างหลัง
ไอ้นี่เหรอ นอนไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเอง
ผมมันจะ แล้วผมข้างหลัง
ฟื้น โอเคมาตาย
มันมีคนมาซ้ำ
แล้ว เฮ้ย
มาซ้ำผมแล้ว
เฉียแล้วโหข้างบนมี airdrop นี่ว่าแล้วมันคนมันเยอะใครมาทำเองวะ รุ่นใหญ่คนไหนเขาทำเองมันไปไหนวะ
คนเมื่อกี้แหละผมบอกแล้วมาช่วยผมแน่มันก็ ถีบหน้าผมเลย
ไม่จะขับรถหนีรุ่นใหญ่จะขับรถหนี จะไปไหน จะไปไหนมึงเซดิรุ่นใหญ่ กูเซเหมือนกัน รุ่นใหญ่ไปไหนรุ่นใหญ่ เดี๋ยวต้องโดนกูรุ่นใหญ่อะ ชอบมากเลยรุ่นใหญ่หรอ ไอพวกรุ่นใหญ่เดี๋ยวต้องเจอมิลเชคไอ้เหี้ยไปกิน ฮึบ เอ้ยโดนหัวแล้วแต่มันไม่ตายอะไรเดี๋ยวไป hitbox มัน the fuck มึงห้าวนะทำไมหรอ คือยังไงมีโม่งแล้วกูต้องกลัวไหมหรือยังไง มีโม่งเหรอมึงมีโม่งเหรอห้าวนะอะไรจะเอาอีกคนไหม
รอบนั้นนี่ของอะไร อะไรวะ
อะไรมีหินเหรอแล้วกูหลบมาดิ
สวย
โคตรแมนโคตรคมโคตรอันตราย
สองทีล้มทีต่อไปก็มิลเชคไปแดก
แรงไหม
อุ้ยกูโดนรถใครอะ
โอ้
อุ๊ย
เฮ้ยกูโดนรถโตเลยกูโดนรถใหญ่
ไม้ม็อบทองคำ
ไป
เล่น
ใช้เอาไปใช้เอาไปใช้
กูจะอุ้มเพื่อนเหรออุ้ยกูจะอุ้มเพื่อน
ไอ้ไหม
รุ่นใหญ่เหรอมึงอุ้ยรุ่นใหญ่มีปืนรุ่นใหญ่มีปืนอุ้ยมันเล่นกูโอ้ยมาชนโอ้ยยิงชนยิ่งดีดิกูยิงเซพอกูเซปุ๊บแล้วกูจะเข้า
ไม้ม็อบทองเออ
safe zone ที่มึงเข้ากับกูเมื่อกี้ อู้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เลยกู ทำอะไรเฮีย นี่วิธีการตบรุ่นใหญ่นะครับไอ้น้อง
ราคาเท่าไหร่เนี่ยไม้ม็อบทองเนี่ย
ไอ้ที่โคตรมันตบรุ่นใหญ่โคตรมันเลยว่ะอยากโตว่าต้องเล่น block spin นะบอกไว้ก่อน คือถ้าคุณอยากเป็นรุ่นใหญ่ไปเล่นอย่างอื่นนี่บอกเลยอะไม่ได้นะครับต้องมาเล่นที่นี่ block spin เท่านั้นนี่อยากกับแม่งจ้างกูโปรโมทเลยเฮีย
จริงพี่จริง เนี่ยอันนี้เขาจ้างมากี่โรบูทเนี่ย
1 Robux